ก็
มันบอกว่าถามพี่ดีอะไรพี่ไปทำอะไรมัน
ใครไอ้
ดูไว้ไงอาเฉินไง
ไม่รู้พี่ไปเบิกรถของพี่แล้วมันพูดแอคที่อะไรของมันไม่รู้
พี่ไม่ชอบที่หน้ามันใช่ไหม
มันเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยกูไม่เข้าใจ
แล้วมันบอกมันแล้วเขาบอกว่า
มึงจะไปคุยต่อป่ะตอสไอ้เฉิดอะ
ไม่คุยแล้ว
ไหมอ่ะ
เปิดแล้ว
ก็เอาแม่งเลยรอที่อะไร
มันเปิดกันแล้ว
ทำไมพี่มันอยู่ในชุดธนาคาร
เปิดเองด้วย
มันคือใครอ่ะมันคือใคร
โอ้แต่
ไม่รู้มันบอกมันชื่อเฉิน
ไม่แต่ถ้าพี่จะตีกับ มันเขาอยู่ดูไว้พี่แต่ถ้าผมบอกนะถ้าพี่จะตีดูไว้อ่ะ
พวกเรา
ก็ต้องตีดูไว้ไม่ใช่ตี JK เว้ย
ไม่ใช่แล้วผมจะบอก
ถ้าแม่งใส่เสื้อ JK อ่ะก็เท่านั้นอ่ะ
เมื่อกี้มันมา
ใส่สูทดูไว้อ่ะ
โอชาว่าอะไรวะถ้าไปนู่นมึงโดนกูแน่อะไรอย่าง
อ่ะก็ได้ดิก็ได้
มึงเอาไหมอ่ะบอล
ไหม
ไปกับพี่ป่ะ
มันไหม
พี่เอาผมก็เอา
แค่นั้นแหละก็กูตีได้ทุกแก๊งอ่ะ
pre-order ไอ้เหี้ย
ไปแล้วเราจะเอาปัญญาไหนไปสู้เขาพี่เราไม่มีอาวุธอ่ะ
มันบอกกับพี่ว่ามันจะให้พวกเราอ่ะ ฟาร์มผ่านภายใน1 เดือนมั้งจนกว่าเราพร้อมอ่ะแล้วไปบอกมัน
1 เดือนโอ้โหเดือนหนึ่ง
เดือนไม่พอ
ย้ายเลย
มากันเป็นปี
มันอ่ะ
ไม่โอ้โห
ไม่มี whitelist นะพี่ไม่มีตั๋วไปประเทศนะ
บอกกูเดี๋ยวกูซื้อเองตั๋วเนี้ย ไม่ซื้อตั๋วขึ้นเครื่องให้ไง
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะให้ตั๋วเครื่องบินทุกคน
ใช่
เอาปะล่ะ
ใครพูด
พร้อมอ่ะ
คือเขาให้
ใครพูดมันพูดเหรอ
เขาแค่นั้นแหละ
กูกระทืบ JK แล้วกูก็ไม่กลัวอะไรแล้วตอนเนี้ย
ใช่กับ JK มึงยังกล้าตีกับดูไว้มึงกลัวอะไรวะ
ปิดตาสู้แล้ว
อันนี้เขาอยู่ชุดดำไง
เฮ้ยยี่ไหนโคตร
แล้วเราจะไป
ยี่ไหนโคตรเดียวกันวะ
แบบว่าเราจะไปตอนไหน
ก็ต้องจบเรื่องตรงนี้ก่อนดิ
เขียนมันเสร็จตรงนี้ก่อน
เรื่องโอ้ยเหี้ยเรื่องมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่แล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงเนี่ยตอน
เขายังไม่ยอมให้จบเลยอ่ะ
มันไม่ยอมจบอ่ะ
รอคุยกับรุ่นใหญ่อยู่นี่ไงคุยรุ่นเล็กไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้แล้วรุ่นใหญ่มาเมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้
พวกเราจะเอาไงไปบ้านไปไหนจะทำอะไร
บ้านเหมือนจะไอ้นี่แล้วนะไม่โดนไอ้นี่แล้ว
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ใครมีรถก็
คุณพี่ไปด้วย
ไอ้โดนจองกระถิ่นเข้าใจแต่ไอ้โดน pre-order เนี่ยงง ไม่ทันได้ไปเลยเขาเอาเราแล้วก่อนแล้ว
กลับบ้าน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 
เออว่าไง
หมอไปไหนอ่ะ
มันอยู่ในพาวพรุ่งนี้มั้ง
โอเคมาไหมเนี่ยพี่มาไหมพวกเนี้ย
มา
รถอ่ะรอเพื่อนมารับบ้าล่ะให้เพื่อนมารับ
เออชาไปไหนอ่ะ
ดูไว้แล้วไงครับ
ไม่บอกนะว่าอยู่
ไม่ได้
แบบ pre-order
ก็ไม่ใช่แบบ
ไม่มีรถพี่
ไม่เป็นรองมันเนี่ย
จะไปเลยหรือว่ารอเพื่อน
อะไรรอดิรอ
เนี่ย
ป่ะพี่ชายป่ะอันนี้
ไปไงอ่ะ
ไอ้เฮียต้องไปเบิก
ไปไหนไอ้ตอส
ก็ใส่สูทดูไว้
ไอ้บอล
กลัวอะไรอ่ะ
คืออะไรวะบอล มันบอกว่าอะไรนะ
ไอ้หวังก็เจอบ้านไอ้หวังอันนี้หวังอันนี้หวังลงมา เอาเขาจริงอะนะ
ก็กูจะเอามันจริงอะ ไปกูได้ไหมอะ อยู่กับพ่อยบอลเนี่ยกับพี่เปาเนี่ย
รวยเหรอ
แล้วทำไมผมจะไปกับพี่ไม่ได้ผมบอกแล้ววันนี้ผมให้พี่
โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
ได้หมด
รถของด้วย แล้วสรุปยังไงเนี่ยพี่คุยว่าไงบ้างเนี่ย
โหดกว่าหลายขุม JAK ทำทรงเฉย
พี่หาต้นตีนเพิ่มเก่งจังวะผมถามจริง
ไม่รู้อ่ะมันพูดกับพี่อย่างนั้นอ่ะเป็นมึงมึงยอมมั้ยล่ะ
พวกผมได้หมดอยู่แล้วสรุปยังไงอ่ะ
คุยใคร
ก็ ไอ้บอยมันก็บอกได้หมดอ่ะมันบอกว่า มันก็รอเหมือนกัน ถ้าพี่ไปมันก็ไปอ่ะ
แล้วกลับมาคุยที่
พี่ไปไหนผมไปนั่นอยู่แล้วผมได้หมดอยู่แล้วพี่
น้องๆมารอกันอยู่
ไปบ้านไงไปคุยบ้านดีกว่าบอล
ป่ะ
ต้องคุยกับพี่เหรอว่า
ไม่น่าแล้วไปรอเจอนู่นเลย เอาหมอรถเต็มแล้ว หมอ
มึงว่าสำหรับเรามีฟาร์มไหมล่ะเราไม่ฟาร์มกันหรอกเชื่อดิ
พี่ต๊อดเดี๋ยวไปเอารถมารับ
ไอ้ต๊อดไปไหนเนี่ย
มีรถแม่พี่ใช่
ต้องไปเบิกเลย
นี่ก็นานแล้วนะ
ดูไว้บอกให้เวลามึงฟาร์มถึงตอนไหนก็ได้จนกว่าจะพร้อมไม่ใช่แค่1 เดือนใครตี้มึงดูไว้จะตีเอง
มาวะ
ตอด
ว่า
มันทำอะไรพี่อะที่อำนวย
แทงพี่เลย
ใช่หรอ
ใครพวกไหนมันพวกเดียวกันไหมไอ้พวกไอ้เฉินนะ
ถ้าคนที่วิ่งมาเปิดพี่อ่ะถ้าคนที่วิ่งมาเปิดพี่อ่ะ JK
บอสตอนขึ้นมาครับวันนี้ฮะ
ใครไม่มีรถ
เออไอ้เหี้ยเต็มหมดทุกคน
คนที่วิ่งมาเปิดพี่ต๊อดอ่ะ
ใครมีรถบ้างเนี่ย
เอ็งไม่ตอนขึ้นมาเร็ว
เร็วไปเร็ว
บ้านเร็วกลับบ้านเราเดี๋ยว น้องพี่เหรอคนเมื่อกี้
ไม่ใช่กูรู้คนเดียว
ทำไมทรงผมมันเหมือนพี่
คนเหมือนพี่เลยอ่ะ
กูจะถอนงอกมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยใจเย็นนะพี่
มันพูดกวนตีนพี่ก่อนเหรออะไร
เออแต่พูดถึงแม่งก็แซบใช้ย่อยนะไอ้เฮียนั่นอ่ะกูเห็นมันพูดกับพี่กูอะ
หน้าแม่งก็
แล้วพี่จะไปเอามันเหรอพี่ต๊อด
เอายังไงอ่ะเราจะเอายังไงอ่ะมันก็อยู่ JK อ่ะ
ก็แบบแม่งเลยก็ลำซ้ำลำเกียง
เขาบอกได้หมดพี่ได้หมด ก็ story ตรงนี้ให้มันจบไปก่อน
มันบอกมันมาจากไหนนะพี่
มันบอกมันมาจากเมืองอะไรอะไรอ่ะไอ้ดูไว้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
เมืองวัดเมืองอะไร
เออไม่รู้จักหรอกแก๊งอะไรกะโหลกกะลาอะไรของมันไม่รู้หรอก
แต่มันแซ่บน่าดูนะถ้ามันอย่างเงี้ย
เปรี้ยวที่หายอ่ะ
แต่เหี้ยเป็ดนี่แหลมแหลมที่หาย
เออเหี้ย
เรื่องไวลิสเขาให้เต็มที่หนีใครจะไปกับพี่เขาให้หมด
จริงเหรอแล้วกูพาน้องกูไปเยอะด้วยเด็
วันที่เราเศร้ามีคนมากอดกู ไม่หลับไปต่อให้มึงรอดู เพื่อนพ้องคอยปลอบครอบครัวต้องมากอดกู
หวานใจหมอย้อยคนใหม่เจอคนเก่าวะสู้สู้พี่ถ้าเอาจริงพี่ไหวอยู่แล้ว
หวานใจหมอย้อยคนเก่าเจอคนใหม่วะคืออะไรวะ กูจะไปเจอหวานใจหมอย้อยคนเก่าอยู่วัดเหรอ
ตอนมันคือใครอะพี่
พี่ไม่รู้
รับเฟซหน่อยครับชื่อ
แต่ปากมันดีนะ
จัด
242 242
กลัวป่ะพี่
ไม่กลัว
เอาแม่งเลย
อยากใส่กับรุ่นใหญ่ว่ะ
อันนี้มันจะอยู่ในนาม JK เหรอพี่มันใส่สูตร JK อะพี่
ไม่มันเขามาไหว้คน
อยู่ในนาม JK ไง
เขามาไหว้
เขามาร่วมตีได้ไหม
สักหน่อยแม่หวัง
ยังไงครับเขามีรายชื่อเขามีรายชื่อ JK
ครับยังไงพี่ก็ตายก่อนอยู่แล้วความหมายเท่ากัน ไปบอกน้องๆเลยใครจะไปกับพี่เขาให้ไวลิสหมด
กูอยากได้ไวลิสไว้เฮีย
แล้วผมบัฟมันไปแล้วด้วยดิ แล้วผมไปบัฟไอคนชื่อเฉินนะพี่
ใช่เหรอ
ว่าแบบ
ไม่ก็ถ้าจะมาถ้าถ้ากันอ่ะอย่างนี้มันก็ไม่เท่หรอกถ้าจะตีก็เอาแก๊งตัวเองตี
สัตว์
ใช่
มาไหมถ้าอยาก
มัน
ในนาม JK ไหม
เออ
ระหว่างที่กูติดคิวอะไรเกิดขึ้นไว้บอล
แต่ถ้าอยากตีแต่ถ้าอยากตีพวกกูจริงๆก็กูจะไปพอดีนี่ไงเดี๋ยวกูเสิร์ฟให้เนี่ย
ไม่ใช่กูแทงมันตายแล้วกูบอกว่ามีแต่ปากไม่มีฝีมือนะพวกมึง
เฉินเคยหวาน
กูบอกให้มีอาวุธก็พอกูเสิร์ฟแม่งด้วย
เมื่อกี้กูหยกมันตาย
ใช่เหรอเฉินเคยหวานกับหมอไอ้เหี้ย
เรื่องอะไร
อ้าวก็เมื่อกี้ไปเจออะไรคนชื่อเฉินเนี่ยกูเห็นดูไว้มาเต็มเลย
ตีไป13 ตัว
โทนี่เฉินอะไรใส่สูตร JK อ่ะกูไม่รู้ว่าเขาจะมาตีหรือเปล่ากูเลยบอกว่าถ้าจะตีก็ตีสูตรตัวเองดิ ถ้าตีก็เอาแก๊งตัวเองตี อยากตีอยากตีกูก็อยากตี
เขาคุยโอชาได้นะบอกว่าไปนู่นโดนสตีกูแน่
อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับพี่
ก็ตีดิ
ก็ดิ
เอาไงก็จบตรงนี้ไปต่อที่มันไง
กาชามันปล้นได้เที่ยงคืนนี้แล้วใช่ปะ
แต่เขาบอกเขาจะให้นี่ไว้ให้ตั๋วไปไหมเหรอ ตอนนี้ไม่มี
ให้ตั๋วไปด้วย
ของกาชาจะปล้นได้
เขาจะให้ตั๋วเราไปกระทืบถึงที่เลย
อยู่นี่เจ๊ข้างบนข้างบนเจ๊ข้างบน
แต่เขาโหดนะเว้ย
ให้กูหน่อย
อยู่กับคอมมาเจ๊อยู่กับคอมอ่ะ
ไอ้บอล
คอมไปแล้ว
กูเปิดหมวกกระซิบนะ มีคนบอกพี่ว่าหมอย้อยอ่ะ
ขอรถสักครึ่ง
หมอย้อยเป็นหวานใจ
ที่เขามีอยู่
คนชื่อเฉินเก่า
ไม่เอาไว้ล่าง
หน่อยครับปองกระผลใจคาจา
อะไรนะจริงปะเนี่ย
เออ กูต้องไปทำคะแนนเลยเขาบอก
พี่ก็กระทืบแม่งหรือรออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไปวอตนี่ฟาร์มตายหาตายโหงเลยนะ
แล้ว แล้วเราไปวัดเนี่ยเราเข้าไปวันแรกเราไม่โดนเขากระทืบตายหาเลย
เขาจะกระทืบคนไม่มีหมาเดี๋ยวเขามี
แล้วพวกเราบัฟเขาแล้วเนี่ย
มันจะไม่ตีเราก่อนเลยเหรอ
ไม่
ขอ
เดี๋ยวตอนนี้บัตรประบอล
ฟังก่อนเงียบก่อนพี่ต๊อดบอกกูว่าเขาบอกให้เวลาเรา1 เดือนเลยแล้วก็ให้ตั๋วให้อะไรด้วย
เดือนนึงกูว่าไม่
เดือน
เดียวเองเหรอ
กูว่าไม่พอ
เดือนนึงไม่ทัน
ขอสัก2 เดือน3 เดือนนะ
2 เดือนก็ได้2-3 เดือนไปเลย
3 เดือน
ถ้าเรามีฝีมือมึงจะไปกลัวพวกมันทำไม
ไม่เขาให้เวลาเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาให้พี่คิดหรือว่าเขาฟิกมาแล้ว
ไม่รู้มันพูดอะไรกับพี่พี่จำไม่ได้ไม่ค่อยฟังมันออกไร้สาระมันแต่
พี่กูไม่สนด้วย
เดี๋ยวค่อยไปหามันที่นู่นก็ได้
ใครคุยกับพี่
อีเหี้ยหน้าแก่เฉยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นหวานใจหมอยอด้วยนะ
เอาพี่ไม่พอใจเรื่องนี้
เดี๋ยวเขาจัดการให้ทุกคนครับฟาร์มนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ
แล้วตอนเราสมัยตอนเราไปวัดมันเอาเราใหญ่เลยอะไอ้พวกนี้
เคยโดนแล้วเหรอ
เคยมัดถุง
รอเหี้ยอะไร
อ้าวไอ้บอลไอ้ตั้มเคยไปวัดแล้วเหรอ
ตั้ม
อ้าวก็ไป
ใช่เหรอไอ้บอลไอ้ตั้มเคยไปแล้วเหรอน้อง
เดี๋ยว
ดู
เรื่องมานานแล้ว
อยู่แล้วเนี่ย
ก็นี่เรื่องใหม่แล้วเนี่ย
กระทืบแม่งที่นี่
อยากตีป่ะกูอยากไปพอดีไงกูอยากไปพอดี
ไปเลยไปเลยไปเลยไปบอลดิไปเลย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 
เรามีอะไรพี่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไง
จบที่นี่ก่อน
165ไง
จบนี่ก่อนก็ได้
เราจะจบตัวยังไง
จบยังไง
เอาละครับ
ป๊า
ครับผม
ได้รถมา2 คันอะที่หนูให้ป๊าป๊าดูรถเราหรือรถเขาอะ
ทุกอย่างอยู่กับบอลกับ
ดูใน
พี่ตอสอะ
มันจะโดนใบเนี่ยเนาะลูกบอก <laughs> รถกูหรือเปล่าไม่รู้ไม่อยากรู้มันไป
และหวังมึงเอาไงอ่ะ
แต่เราต้องเคลียร์ที่นี่ก่อน
ปักบุญใหม่อ่ะ
ก็จบนี่แล้วไปหน่อยดีกว่า
กูได้เนี่ยถ้ามึงไปกูไป
เรียบร้อย
ไม่อันนี้น่าจะแก้ก่อน
ใบเหลืองสวยนั่นแหละสมควรไอ้เหี้ยปากดีมี story ไม่ใส่ชุดแก๊ง
พี่ต๊อดเบาพี่เบา
พี่ใจเย็น
เบาพี่เบา
อยากดูไว้นั่นน่ะ
พี่ตั้มมาม่าเข้าตัวปะ
ชุดแก๊งดูไว้หรือเปล่าใครหิวเอาเลขอะไร
ไม่ผมว่าไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ได้เจอขอทาน
นี่คือเรื่องจริงปะเนี่ยใบเหลืองเนี่ยนี่คือเรื่องจริงปะเนี่ย
พี่บิงปล่อยเขาไป
เสียงเหรอพี่เสียงดังเกินเหรอ
อ๋อเฮ้ย
ตกปลาที่วัดสนุกจริงหรือเปล่าวะกูอยากไปลองว่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าที่วัดแต่โดนปล้นง่ายนะ
อยากไปล่าสัตว์ที่วัดอะไรเงี้ย
กูจะตาย
งั้นก็ต้องบอกเขาเรื่องโดนปล้น
เฮ้ยเราไป reset ของเรเบลไหม
อยากไปเล่นไตกีฬาที่
เพื่อนบอก
เขาจะไปกันหมดแล้วไป reset โอ้ยกูจะตายเฮียเอ้ยเอา
ฟัง
เราพี่ชาย
เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องวัดเอาไปว่าเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้จบอ่ะเดี๋ยวกูแจกตั๋วบินไปวัดทุกคนเราจะไปวัดกันทุกคนเว้ย
เออ
ไปเรเบลก่อนเราไปเรเบลก่อน
ไปวัดไปเรเบลก่อนไป
ไป reset ของไปเอาตรงนี้
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
เขามาแล้วเขามาแล้ว
สวัสดีครับ
ไปเลเบลไปเลเบล
เขาก็ไปแล้ว
บอลไปด้วยพี่
ไปพี่ไปเบลวะ
ลอยแพ้สัตว์
ไปไหนแน่ไป
พี่ไปไหนไปเบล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 
เย็ดแน่ไปเบล
ไปชาเพื่อนรักไม่
เฮ้ยมีใครไปเบลบ้างเนี่ย
มีโอมึงอยู่ไหนเพื่อน
ไปนอนแล้วนะ
ไปจะไปนอนแล้วเหรอ
อยู่หลังบ้านนั้นไอ้ไปอยู่
ชาเพื่อนรัก
มาเร็วเพื่อน
โอเคครับป่ะ
คอมโบไงไอ้เหี้ย
ไปด้วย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 
ไปไหน
ไปพร้อมพี่อ่ะ
พี่เกียร์ขับรถแล้วอ่ะ
เจ๊เจ๊มารถสี่เจ๊
ตมเลยนะ
โอเคโอเคเหมือนกันพี่
กูไปด้วยดอสอ่ะ ดอสพี่ดอสดอส
ไปรถสี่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 เดี๋ยวเบิกรถสี่กัน
ใครมีสี่บ้างอ่ะ
เบิกไปดิผมมี
ใครมีสี่ใครมีสี่เบิกมาเลย
ผมแต่ผมไม่มีสีผมอยากสีได้ไหมพี่หายหน่อย ได้ปะอะไรแบบเนี้ย
ผมไปแล้วนะครับคนดูเดี๋ยวเจอกันนะครับ ไปแล้วนะครับ